สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนอนอยู่ที่ปตท อำเภอบ้านบ่อนะครับผม ปิดติดจองเรียบร้อยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่โทรมาหลายสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง จังหวัดตราดนะครับผม ร้อยเอ็ดนะครับ อ่าศรีสะเกษนะครับ สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ โคราชนะครับ ที่โทรมานะครับผมขอบคุณนะฮะติดจองเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับผมที่ ให้การอุปการะนะครับผม แล้วก็ดูคลิปนะครับ และก็กดติดตามมาตลอดนะครับผม ขอบคุณอย่างมากนะครับ ขอบคุณพี่น้องจริงๆนะครับผมติดจองเรียบร้อยนะครับผม ก็ลูกค้าทางอำเภอกุชินารายณ์นะครับผมกาฬสินธุ์นะครับมัดจำมานะครับ ขอบคุณอย่างมากนะครับที่ติดตามทางเพจนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ขอความอนุเคราะห์นะฮะกดติดตาม ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ดูคลิปโฆษณาให้จบด้วยนะครับผม นี่ก็อยู่ทาง บ้านบ่อนะครับ เตรียมตัวเดินทางล้างหน้าแล้วนะครับ ช่างนิวอยู่ทางนู้นนะฮะ ขับรถผ่านโบกทักตีไฟทักทายได้นะครับผม ตีสี่นะครับตีสี่เดินทางต่อนะครับผม พรุ่งนี้จะเดินทางไปส่งรถลูกค้าที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ลูกค้า เอฟ ซี นครสวรรค์เตรียมตัวรอรับได้เลยนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ความเดินทางพรุ่งนี้นะครับผม ไปต่อนครสวรรค์เลยนะครับผม สว่างเรียบร้อยนะครับบรรยากาศรอบข้างปตทบ้านบ่อนะครับช่วงนี้ปิดนะครับ ปิดแต่เซเว่นเปิดกินกาแฟได้ นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านเลยนะครับผม ทางช่องของเราขายแต่รถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ขายแต่เงินสดนะครับผม นะครับ เอกสารพร้อมโอนทุกคันรับประกันการโอนทุกคันนะครับ เสียดายนะครับ ที่คนที่โทรมาช้านะครับผม ราคาแบบนี้ไม่มีมาบ่อยนะครับ นานๆมีทีนะครับผม พิเศษให้ลูกค้าแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็มีแต่หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันแล้วก็หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สวยนะครับผม บางคนขับรถผ่านก็บอกรถรถจักรินหรือเปล่ารถจักรินหรือเปล่านะครับผมอย่างพี่สายหยุดนะฮะเมื่อวานนี้ก็ไปโอนมาเรียบร้อยนะครับ หมดเก้าร้อยกว่าบาทนะครับ ของพี่สายหยุดทางกทมนะครับ นี่ครับ ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ ก็จะเดินทางต่อนะครับกับที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพื่อ อ่าไปล้างรถคันนั้นส่งงานต่อนะครับนครสวรรค์ไปเรื่อยๆนะครับผม นครสวรรค์เนี่ยคงส่งไม่ไม่นานนะครับ เพราะว่ามันไม่ไกลเท่าไหร่ นะครับ ก็ขี่รถเป็นทั้งวันเหมือนกันแหละครับ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณพี่น้องจริง ๆ เลยนะครับผม จากใจนะครับ ถ้ามีโฆษณาแล้วนะครับ พี่น้อง อย่าลืม ดูโฆษณาให้จบด้วยนะครับผมนะครับ เปิดทิ้งไว้ให้ก็ได้นะครับ นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง ทั่วประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทางกุชินาราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้ส่งที่ได้มัดจำมานะครับผม ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม เดี๋ยวผมจะมีคลิปดีๆ ผมจะมาลงให้พี่น้องชมต่อไป นะครับผมขอบคุณครับ